อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับอีแตนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาเครื่องใส่ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้านะครับสี่เส้น ใหญ่นะครับ ตัวนี้ใหญ่ นี่ครับดูข้างหน้า เครื่องใส่ใช้งานได้เลยครับ ผมมีสายพานระบบเกียร์เป็นสี่เกียร์เดินหน้านะครับ เกียร์ห้าเป็นเกียร์ถอยนี่นะครับ อันนี้ไม้มะค่าโมงนะครับนี่ อ่าแชสซีเป็นแชสซีสี่นิ้วนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ กระบะไม้ช่วงยาวสามเมตรนะครับ กว้างเมตรหกสิบนะครับ นี่ อันนี้ดูด้านท้ายนี่ครับ พื้น แน่นเลยครับ ตัวนี้ไม่มีผุเลยครับ ไม้แข็งครับผมอันนี้ดูช่องล่าง เพลาท้ายเป็นสี่ล้อ สี่ล้อกลางเลยนะครับ อันนี้ใหญ่ครับ นี่นะครับ นี่เป็นอีกฝั่งของคันนะครับนี่ครับ ระบบเบรกเป็นเบรกเพลากลางนะครับคันนี้ อ่า นี่ครับ อ่า นี่เป็นช่วงท้ายของฝั่งนี้นี่นะครับ นี่ครับโอ้ยางใหญ่ครับผมพร้อมบรรทุกเลยครับ เข้าไร่เข้าสวนดีมากเลยครับ สนใจทักมาได้นะครับ รถอยู่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร